ณเส้นทางแห่งสายธรรมะและแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่หลั่งไหลไปสู่การนมัสการพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองนามแห่งเมืองพันธุมบุรี หรือที่รู้จักกันดีในนามของจังหวัดสุพรรณบุรี ดินแดนริมฝั่งของแม่น้ำท่าจีน ที่มีประวัติอันยาวนานเป็นแหล่งรวมอารยธรรมล้ำค่าและที่สำคัญเป็นดินแดนแห่งธรรมะที่มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเดินทางมากราบนมัสการท่านอย่างไม่ขาดสายและรู้จักท่านในนามของพระเกจิอาจารย์หลวงพ่อยอดหรือท่านพระครูอุดมธรรมโฆสิต ท่านเจ้าอาวาสแห่งวัดสังโฆสิตารามตำบลวัดดาวอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี พระผู้มีเมตตาธรรมสูงสมถะสงบเสงี่ยมเรียบร้อยน่าเลื่อมใสศรัทธา สมควรด้วยวัตรปฏิบัติที่ขาวสะอาด ปราศจากการยึดติดใดๆสมเป็นพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองสุพรรณบุรีเป็นที่เคารพกราบไหว้ของสาธุชนโดยทั่วไป โดยเฉพาะจำนวนลูกศิษย์ลูกหาของท่านนั้นมีจำนวนมากมายกระจัดกระจายแทบทุกภาคของประเทศไทย แต่มีเพียงไม่กี่ท่านเท่านั้นที่จะทราบได้ว่าประวัติความเป็นมาและจุดเริ่มต้นแห่งเส้นทางธรรมะเส้นนี้ของหลวงพ่อยอดท่านมีความเป็นมาอย่างไร ซึ่งหลังจากที่ได้กราบนมัสการสัมภาษณ์ท่านแล้ว หลวงพ่อท่านได้กรุณาเล่าให้ฟังด้วยตัวของท่านเองว่า
อาตมานะ เกิดที่สังโฆนะ เป็นคนก็เรียกว่าบ้านดอนกลาง หลังวัดดาวนะตะวันตกวัดดาวเกิดที่นั่น
ครับ
สมัยนั้นเขาเรียกว่าบ้านหลังทอง แต่ปัจจุบันนี้ไอ้บ้านหลังทองนะไปอยู่หนองเจียก หนองเจียกก็เอาชื่อไปตั้งแล้วก็ ที่อาตมาเกิดอยู่นั่นเป็นเรียกว่า ดอนกลางหมู่เล็ก กับดอนกลางหมู่ใหญ่
ครับ
โยมพ่อชื่อหมอนนท์มาลัยโยมแม่ชื่อแม่น้ำค้างมาลัย
แล้วตัวหลวงพ่อล่ะครับ
ชื่อสมโนครัวชื่อยอดมาลัย
ครับ ในช่วงเยาว์วัยนะครับหรือปฐมวัยหลวงพ่อได้ร่ำเรียนศึกษาอะไรมาก่อนครับ
ก็เรียนตั้งแต่ชั้นป.เตรียมถึงป.4 สมัยนั้นมีแค่ป.4 จบ
ครับ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดดาว วัดดาว
ครับ
แล้วก็ พอจบแค่ป.3 พอจะขึ้นป.4 ก็ย้ายโยมศึกษาก็ให้ย้ายไปอยู่ วัดท่าชัยสองพี่น้อง แล้วก็ไปออกที่นู่นที่โรงเรียนวัดท่าชัย
ครับ
หลวงพ่อยอดท่านเกิดปลายเดือน 4 ปีมะแมณบ้านดอนกลางหลังเขตวัดดาว ซึ่งในสมัยนั้นผู้คนส่วนใหญ่นิยมเรียกว่าบ้านอ่างทอง แต่ว่าในปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านกลางมูลเล็ก กับบ้านกลางมูลใหญ่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อยอดท่านมีโยมพ่อชื่อหมอเดิม และโยมแม่ท่านชื่อน้ำค้างนามสกุลมาลัย เมื่อครั้งวัยเยาว์นั้นด้วยความเป็นผู้ใฝ่รู้เคร่งครัดในการศึกษาเล่าเรียนภาคเพียรเป็นทุนเดิม ท่านได้ย้ายไปที่วัดท่าชัยอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีและกลับมาช่วยงานที่บ้านเนื่องจากว่าฐานะความเป็นอยู่ทางครอบครัวที่ค่อนข้างจะอัตคัดขัดสนหลวงพ่อยอดหรือว่าเด็กชายยอดในขณะนั้นจึงต้องอยู่บ้านช่วยงานที่บ้านและเนื่องจากท่านเป็นบุตรชายคนเล็กจากจำนวนพี่น้อง6 คนเด็กชายยอดจึงเสมือนเป็นที่รักและห่วงใยของผู้เป็นมารดาเป็นอย่างมาก ท่านจึงถูกห้ามไม่ให้บวชเรียนในขณะนั้น แต่ว่าต่อมาเมื่ออายุได้ 24 ท่านก็ตัดสินใจอุปสมบทณวัดดาว และก็ได้หลวงพ่อครื้นเป็นพระอุปัชฌาย์ ครั้นต่อมาเมื่อปีพ.ศ. 2500 ได้รับแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูโคสิธรรมสาร ท่านบวชที่วัดคูบัวทิศตะวันตกของวัดดาว และพระกรรมวาจาจารย์เป็น พระอาจารย์ขบวัดชีปะขาว โดยมีพระครูบุญมาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากนั้นท่านก็พยายามที่จะเข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์โดยเริ่มจากการที่ท่านได้ศึกษาปริยัติธรรมด้วยความตั้งใจอย่างแท้จริงจนกระทั่งสอบได้นักธรรมตรีโทเอกใน3 ปี พร้อมทั้งท่านยังค้นคว้าในการศึกษาวิชาด้านอื่นๆเท่าที่จะสามารถทำได้ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในเส้นทางแห่งสายธรรมะของหลวงพ่อยอดก่อนที่ท่านจะเดินทางมาณวัดสังโฆสิตาราม เอาละครับอีกสักครู่เราจะมาติดตามเรื่องราวของหลวงพ่อยอดหรือว่าท่านพระครูอุดมธรรมโคสิตเจ้าอาวาสวัดสังโฆสิตารามตำบลวัดดาวอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีกันต่อพักชมโฆษณากันสักครู่เดียวครับ ท่านผู้ชมกำลังติดตามเรื่องราวประวัติชีวิตในอดีตของหลวงพ่อยอดหรือท่านพระครูอุดมธรรมโคสิตเจ้าอาวาสวัดสังโฆสิตารามตำบลวัดดาวอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราได้ทราบความเป็นมาพื้นฐานในอดีตของหลวงพ่อยอดไปบ้างแล้ว และเห็นได้ชัดว่าหลวงพ่อยอดนั้นเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในการศึกษาหาความรู้อย่างแท้จริงจนสามารถสอบได้นักธรรมตรีโทเอกได้ในเวลาเพียง3 ปี ถือเป็นแบบฉบับของพระเกจิอาจารย์สายปฏิบัติอย่างถูกต้อง จากนั้นเมื่อประมาณปีพ.ศ.
2498 ท่านก็ได้ศึกษาและปรนนิบัติใกล้ชิดอยู่กับพระอุปัชฌาย์ หรือว่าหลวงพ่อครื้นซึ่งเปรียบเสมือนเป็นผู้ช่วยดูแลในการทำนุบำรุงการก่อสร้างถาวรวัตถุแทน เนื่องจากว่าในขณะนั้นหลวงพ่อครื้นท่านอยู่ระหว่างอาพาธด้วยโรคริดสีดวงทวารอย่างหนัก ท่านหลวงพ่อยอดจึงต้องช่วยดูแลภารกิจของสงฆ์แทน จนหลวงพ่อครื้นได้ถึงแก่มรณภาพไป ท่านหลวงพ่อยอดยังได้เล่าถึงว่าแต่เดิมก่อนที่ท่านจะมาอยู่ที่วัดสังโฆสิตารามหรือว่าวัดดาวนั้นก็เพราะว่าโยมพ่อและโยมแม่ได้มาทำบุญอยู่ที่นี่เป็นประจำแต่ว่าตัวเองเป็นเด็กวัดดาวพรรษาแรกท่านก็จึงไม่ยอมมาแต่เริ่มมาอยู่เมื่อพรรษาที่สองคือเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2499
มูลเหตุที่หลวงพ่อได้มาอยู่ที่วัดสังโฆนะครับเพราะอะไรครับ
อันนี้ก็มูลเหตุก็ ประการที่หนึ่งก็คือว่า พ่อแม่ ทำบุญที่นี่
ครับ
พ่อแม่นะไม่ได้ทำบุญวัดดาว แต่ตัวเองเป็นเด็ก ประจำโรงเรียนวัดดาวก็เป็นเด็กวัดอยู่วัดดาว แล้วก็พอบวชเสร็จ พ่อแม่ก็ให้มาอยู่วัดนี้พอพรรษาแรกก็อาตมาไม่ยอมมา พออาตมามาอยู่ที่นี่พรรษาที่สอง พรรษาที่สองก็หมายถึงว่าปี 2499
ครับ
แล้วก็อยู่ที่นี่เรื่อยมา ที่อาตมาบวชนี่ทั้งหมดก็43 พรรษา
ในขณะที่ท่านได้ใกล้ชิดหลวงพ่อครื้นจนถึง40พรรษานั้น ท่านได้มีโอกาสเล่าเรียนวิชาระหว่างที่อยู่กับหลวงพ่อครื้นจนถึงช่วงที่หลวงพ่อครื้นท่านมรณภาพไปนั้นท่านได้เริ่มศึกษาแนวทางกรรมฐานจากหลวงพ่อพริมซึ่งท่านได้เดินทางมาพักอยู่กับหลวงพ่อครื้นเมื่อสมัยหลังที่ท่านเริ่มป่วยทำให้หลวงพ่อยอดได้รับความรู้สรรพวิชาด้านพุทธคุณมาบ้าง ประกอบกับการที่ท่านต้องดูแลการก่อสร้างโบสถ์ ซึ่งท่านได้ดำเนินการสร้างอย่างต่อเนื่องจากสมัยหลวงพ่อครื้น ท่านเล่าว่าโบสถ์สมัยก่อนจะมี3ห้องสำหรับวัดธรรมดา ถ้าหากว่าวัดใหญ่ก็จะประมาณ5ห้อง ซึ่งในขณะนั้นหลวงพ่อยอดยังได้เล่าว่าหลวงพ่อครื้นท่านได้วิชาความรู้ด้านการรักษาโรคมาจากหลวงพ่อสดส่วนท่านเองก็ได้เพียงแค่ดูเพียงเล็กน้อย
ไปพุทธาภิเษกกันจะนั่งกันเป็นชุดๆ พอถึงชุดแกนั่งมันแกก็คือเอาของยื่นไปยื่นแตะไปเตะ พอไปเตะของไอ้ที่คนที่ไปก็ไอ้ของก็ดิ้นพระก็ดิ้น ไปเสร็จแล้วแกก็ออกหลังโบสถ์เลย กลับวัด กลับคืนนั้นแหละ ไม่ยอมอยู่ทิ้งให้หลวงพ่อถิ่นอยู่องค์เดียวเพราะสมัยนั้นมันมีสององค์ ทิ้งพ่อถิ่นไว้ให้แล้วก็เขาตามเอาของมาให้ อันนี้ก็เป็นแต่เพียงว่าเล่าและอีกอย่างหนึ่งก็ไอ้ที่แก ปลุกพระในบาตรที่ว่าเอา กางมุ้งอยู่ในมุ้งอันนั้นก็อาตมาก็ไม่เห็นนะเพราะว่าเป็นแล้วก็ เขาก็บอก เล่ากันมา แต่ยังของบางอย่างเนี่ยแกจะทำให้เดินได้วิ่งได้นะมันทำอย่างคือไอ้นี่แกว่าตามหลักนาของแกแล้ว แกจะได้วิชาไอ้กสิณ10ใช้กสิณ10เป็นมูลฐานรักษาคนไข้ บางทีก็อยู่ปกติเปิดรักษาคนไข้คนไข้อยู่ศาลาก็ร้อง อันนี้แกก็สำเร็จวิชานี้มาจากวัดปากน้ำ จากหลวงพ่อสด นะถ่ายทอดวิชามาจากหลวงพ่อสดอีกที แต่หลวงพ่อสดก็บอกว่ามึงก็ดังสุพรรณนะวะ
เมื่อท่านหลวงพ่อครื้นสิ้นลง หลวงพ่อยอดจึงเสมือนเริ่มรักษาการเป็นเจ้าอาวาสแทนด้วยภารกิจที่ดำเนินอย่างต่อเนื่องทั้งการสร้างและซ่อมแซมถาวรวัตถุต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสร้างกุฏิ และศาลาการเปรียญซึ่งชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก
ขั้นแรกเนี่ยอาตมาก็เริ่มทำกุฏินี่ก่อนหลวงพ่อคูณเสีย05พอ06นี่มาทำหน้าที่เป็นรักษาการเจ้าวาด ก็สร้างกุฏิแถวเหนือนี่ก่อน แล้วก็ปีนึงก็สร้างกุฏิแถวใต้ แล้วต่อไปอีก2 ปีก็ สร้างไอ้กุฏิ รื้อจากไอ้เรือเต็งหลังนั้นก่อนอยู่ข้างใน แล้วก็ไว้ข้างท้าย แล้วก็ต่อมาอีก2 ปีจึงได้สร้างหอสมุดหลังนี้ขึ้น
ด้วยภารกิจสำคัญหลักที่ท่านหลวงพ่อยอดต้องสานต่อจากหลวงพ่อครื้นมิได้เพียงแค่การสร้างศาสนสถานให้กับวัดสังโฆสิตารามเพียงแค่นั้น แต่เป็นการสร้างพลังแห่งความเลื่อมใสให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อครื้นได้อย่างมิเสื่อมคลาย ด้วยเปรียบเสมือนร่มโพธิ์ทองแห่งวัดดาวอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีที่คอยส่องทางสว่างแห่งจิตใจให้กับบรรดาผู้ที่เดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็จะให้ความเมตตาช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง ด้วยเหตุนี้เองกระมังที่ทำให้หลวงพ่อยอดหรือว่าท่านพระครูอุดมธรรมโฆสิตเป็นที่รักและเคารพศรัทธาแห่งวัดสังโฆสิตารามอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี หลังจากที่เราท่านได้ทราบเรื่องราวความเป็นมาของหลวงพ่อประวัติของหลวงพ่อยอดหรือว่าท่านพระครูอุดมธรรมโฆสิตท่านเจ้าอาวาสวัดสังโฆสิตารามอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีทำให้เราได้ทราบถึงแนวทางชีวิตในการเดินทางสู่เส้นทางแห่งธรรมะของท่านอย่างชัดเจนว่าท่านหลวงพ่อยอดเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เจริญรอยตามพระเกจิอาจารย์หลายท่านในด้านการปฏิบัติยึดมั่นในเมตตาธรรมเป็นที่ตั้งเคร่งครัดปฏิบัติตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ด้วยยึดมั่นถือมั่นที่จะทำนุบำรุงและเผยแผ่เมตตาแก่ชาวพุทธอย่างแท้จริง สิ่งเหล่านี้นั้นจึงบังเกิดพลังแห่งศรัทธาแรงกล้าจนสามารถสร้างศาสนสถานขึ้นเป็นที่หล่อหลอมและเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจให้กับชาวพุทธทั้งหลาย
เราก็บอกปฏิบัติทำให้ดีนะ ถ้าเราทำไม่ดีก็ถึงไงไงมันก็ไม่ผลประโยชน์ไม่เกิดอยู่ที่การกระทำเพราะว่าธรรมะที่โดยมากที่ให้ไปนะมันจะให้คำพูดไม่มีกี่ประโยค ส่วนมากจะเป็นการพูดล้อพูดเล่นกับมันกับแขก แขกเขามาดีแล้วก็พูดล้อพูดเล่นกับเขาไปให้กำลังใจเขาพูดถือให้ความเป็นกันเอง
ด้วยธรรมะประจำใจที่หลวงพ่อยอดยึดมั่นถือมั่นมอบให้กับลูกศิษย์เป็นหลักใหญ่นั้น เป็นเรื่องของความเมตตาและกำลังใจไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็จะแผ่เมตตาและช่วยเหลืออย่างเต็มที่ด้วยเหตุที่ท่านเน้นความเมตตานั้น หลวงพ่อยอดได้ให้คติธรรมว่าชะตากรรมคนเราไม่เหมือนกันคนเราเกิดมาต่างกันที่ชะตากรรม บางคนเกิดมารวยบางคนเกิดมายากจนบางคนเกิดมาเป็นผู้พิการอนาถาขัดสนจนยาก หากแต่เป็นเพราะว่าโชคชะตากรรมกำหนด การเน้น ที่การให้ความเมตตาความเมตตาของท่านจึงเปรียบเสมือนพลังในการต่อสู้ต่ออุปสรรคและเป็นหนทางแห่งสติปัญญานำมาซึ่งความดับทุกข์ท่านหลวงพ่อยอดนั้นบอกว่าท่านเองจะให้กำลังใจอย่างเป็นกันเองไม่ถือเนื้อถือตัวแม้บางครั้งท่านเองก็เหนื่อยยากจากภารกิจที่มากมายเพราะว่าท่านเองก็อาพาธด้วยโรคหัวใจเป็นโรคประจำตัวแต่ก็ไม่ได้ย่อท้อและบกพร่องต่อภารกิจของสงฆ์ ท้ายสุดนี้ท่านเองยังได้กล่าวฝากถึงกำหนดการแล้วเสร็จของพระอุโบสถวัดสังโฆสิตารามด้วยว่า
พ่อครับโบสถ์เราตอนนี้เป็นไงล่ะครับสร้างถึงไหนแล้วครับ
โบสถ์น่ะเรียบร้อยแล้วเหลือจะจัดงานผูกพัน สร้างปี 35
อ๋อ35นะครับ
เสร็จใน40
อ๋อ ตอนนี้ก็รอฝังลูกนิมิต
แล้วก็ฝังนิมิต
มีกำหนดเมื่อไหร่ครับ
วันก็ที่กำหนดลงกำหนดไว้วันที่ 12 เมษายนถึงวันที่ 20 เมษายน 2543 พอปีนี้ขอเอื้อนอีกปีเพื่อจะต้องการกฐินสามัคคีเป็นองค์กองเพื่อจะเอาทุน
กฐินสามัคคีเราจะมีเมื่อไหร่ครับ
วันที่14 เมษายน 14 พฤศจิกายนเนี่ย
หลวงพ่อยอดหรือว่าท่านพระครูอุดมธรรมโฆสิตนั้นถือได้ว่าท่านเป็นพระสายปฏิบัติตนเพื่อประโยชน์ต่อพุทธศาสนิกชนทั่วไปโดยไม่ได้คิดถึงสิ่งตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นกิจนิมนต์หรือพิธีกรรมทางศาสนาและท่านยังเน้นให้ลูกศิษย์ให้ศิษยานุศิษย์ยึดคติธรรมจากหลักคำสอนหลีกเลี่ยงจากการทำบาปอกุศลทั้งปวงทำบุญทำกุศลทุกประการและทำจิตใจตนให้ผ่องใสไม่ตกอยู่ใต้อำนาจที่น่าสะพรึงกลัวของความโลภความโกรธความหลงรวมทั้งปลูกฝังความมีกตัญญูกตเวทีให้อยู่ในจิตใจของคนเป็นหลัก ซึ่งตอนนี้แม้ว่าปัจจุบันนี้หลวงพ่อยอดท่านจะสร้างสรรค์ความดีไว้มากมายวัตรปฏิบัติของท่านที่มิเคยขาดตกบกพร่องด้วยจิตใจที่มีเมตตาต่อสัตว์โลกอย่างใสบริสุทธิ์ด้วยปฏิปทาที่แน่วแน่ในการพัฒนาวัดเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามแบบฉบับของสาวกของพระพุทธองค์จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าเหตุใดหลวงพ่อยอดท่านจึงมีสาธุชนญาติโยมเดินทางมากราบนมัสการท่านอย่างมิขาดสายจากจิตศรัทธาที่มีเหมือนกันและด้วยความหวังที่จะพบทางออกของปัญหาขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามชมรายการเปิดบันทึกตำนาน ได้มีโอกาสรับพรอันเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตจากพระเกจิอาจารย์ที่มีแต่ความเมตตาธรรมแห่งตำบลวัดดาวอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีหลวงพ่อยอดหรือท่านพระครูอุดมธรรมโฆสิตเจ้าอาวาสวัดสังโฆสิตารามพร้อมกันณบัดนี้
ฉะนั้นในวันนี้ของช่วงนี้อาตมาก็ ตั้งสัจจะอธิษฐาน ให้พรกับญาติโยม คณะผู้มาถ่ายทำวิดีโอเพื่อไปออกในช่องห้า พรใดที่เป็นพรประเสริฐ อานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายอานุภาพแห่งพระธรรมคำสอนทั้งหลายของพระผู้มีพระภาค อานุภาพแห่งพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ในเขตสถานที่ บริเวณวัดสังโฆ แห่งนี้ ที่ญาติโยมเคารพนับถือ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมี วิญญาณหลวงพ่อครึ้นผู้สิงสถิตอยู่ที่นี้ก็ดีหรือครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่สถานที่นี้ดีก็ดี จงมาร่วมกันประสิทธิ์ประสาทอวยพรให้ญาติคณะของญาติโยมที่จะทำวิดีโอเทปนี้ ให้มีความสุขความเจริญ ปราศจากโรค ปราศจากภัย ปราศจากอันตรายทั้งปวง และขอให้สมหวังจงสมหวังในสิ่งที่จง เป็นไปทุกประการ เทอญ